สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำ บ้านนาทักทายสบายดีตอน 11 โมง ตลาดลัดทงหน้ามาแล้ว
ใส่เขามาได้ใครเป็น
นั่นนะไปชื่อได้บัดนี้ ให้เรามาจอดพี่เนาะ
ยกยกยกคืออะไรยู่โลด
มาได้กับคั่วไก่เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องจ้ะ สิเข้าในเมืองคั่วไว้แล้วก็ ต้มอะไร
ในเมือง
ซื้อ
คั่วไก่ต้มไก่
น้ำข้าวปุ้น เอาห้ามเบิ่งเด้อยังเอาห้ามเบิ่งเด้อ น่า เห็นได้ลูก
ไก่
ไก่
อยู่ข้างในนะ
ไปทำเอายังลูกเอายัง ไปหน่อยเรียกตลาด มีตัวมาเท่าไรเนาะ
10,000
10,000 แล้วมีเขามันไก่ลงเนยอยู่บ่
เอามันไกลบ่แล้วมื้อนี้
นี่ยังไงแนวพัด
เอามาเช้าขนมขี้หมาว่ะ ป้าเขาปาดแล้วจัดเต็มมาดิ เอาให้แม่ค่ะ สองอัน นมเนย น้องเนยเออเอานี่เลยเนาะน้องเนยมาหน่อยก็ซื้อ เอานี่แหละเอาอันนี้
รัสซ่าดิ
ค่ะ
พัดมีบ่
พัดมีนะบ่เอา ผัดกันที่เอาอันนี้บ่ให้เขาหนึ่งอย่างบ่ หรือเอาอันนี้เลยเนาะเอาหนึ่ง อืม ปรับบ่ลูก อยากบ่ลูก มกยังนะคือมกยัง
หมกไก่
มกยัง อ่า เอายังไง
อืม
ไปซื้อให้แม่ปากให้แม่ มีไอ้ก็เข้ามากินอะไรกัน อืม เรียนพ่อค่ะ
เปลี่ยนแล้วเป็นไงวะ
เอาดูข้าวโพดออก ไปใส่
มันเป็นปลาขับปลา
เอายังไม่ทันได้เอาออก เอานี่
ไม่เอา
เอา ขอ เอานี่
ว้าย เอายังดี เออ
มีสาวคนยาง
อันนี้ไม่ได้เอามาจะหมด
บ่เห็นหน้า
อันนี้เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตา
จะไปไส
แหละ ของมันดง มกยัง
มกไก่
มกไก่ อันนี้ขึ้น
โดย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 
เปิดช่องไฟ40,000เนาะ
โดย
ไก่40,000 กีบอ่ะ
อืม
เนาะเอามาห้ามบ่มันแน่เบิ่งบ่ เอา
ใช้เงินจะบ่นี่
เอามาห้ามกัน
จะย่างอยู่บ่เดี๋ยว
โอ้ย ชื่อบ่ได้ป่ะ ชื่ออาจจะบอกยังไม่ได้เลยเนี่ย
จืดบ่ได้ ซื้อไอ้จะเข้ามาเดี๋ยว เอาพี่นะเอา นี่เหมือนนี้คือบ่เห็นแม่นางนาชามา มันบ่จบแล้วยังเอาบักถั่วไปกินกับ
มันใส่ ใส่
เป็นเรื่องนะ
อันนี้
เรื่องจ้ะ
ถั่วเหลือง หนังนะ
ตามที่
อืม มีเพิ่นและเทิงแล้วบ่จ้ะ
ได้ว่ามัน นั่งนะ
อยู่ไสก่อนเดี๋ยวนี้
อยู่โรงแรม
อยู่นะ
ถั่วก่อน
เรื่องมาจากเก่าแล้ว ชื่อไปซื้อได้เกิดเลยบ่
อืม
พักแค่ทำไม
หากระเทียนใกล้ๆว่าเตี่ย เออเห็นไหมยิ้มใส่ละได้ อันนี้องค์ เห็นไผเขาก็ยิ้มใส่เบิด ไปบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปบ่
ก็คือพอไปเนาะ คือพอ มาได้คือพอเลยแหละ
คือพ่อบ่
หนามันนะ
อันนี้คือย่าบ่
น่าน บ่ค่อยดีงาน
<laughs>
ไปเด้อไปหาดีปะหาดีปะ
โดยขอบใจ อายุบักถั่วอะไรสิไปซื้อจากตลาดนะ
ดีได้มันบ่ ไป
เออซื้ออยู่ตลาด
โอเค เอ้ยขอบใจ
ไปกินข้าวเที่ยงวันนี้
ขาค่ำเด้อ ซื้อไว้ให้น้องนัดชากับน้องเนย สั่งไว้ ไปเลี้ยงงัว เออ อันผู้ตลาดแล่นตลาดนี่พี่น้องเขาพ่อน้องลีดเนาะ
ยกขึ้นเตี้ย ยกทั้งหัวมันนี่ขึ้นแล้วก็ดึงโลด ยกขึ้นแล้วก็ดึงมันไล่แล้วดอก เบาๆหนึ่งนะมันบ่ได้หนักดอก
จังพ่อ
เออพอแล้วไปแล้ว
จังพ่ออยากขึ้น มาอยากคล้ายๆอยู่ได้ สวัสดีครับได้ยังมาหามน่ะ
ไม่ได้อะไร
อันรถคันตลาดคันนี้ ซื้อหน่อยซื้อร้ายเขาก็เจ้ากับบ่ได้แถมได้
ต้องรอแต่บ้านโศกนะจักแล้วหน้าบ่แล้วหน้า
ผู้นั้นนั่นซื้อ50 60ขึ้นไปแล้วแม่นแถมแล้วเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้ว่าอันอยากได้แถมดอก เว้าให้ฟังอันนี้นะ
ตัวแล้วนะขาประจำเนาะซื้อมาเถื่อละมาละเถื่อละ50,000
แค่เว้าให้ฟังเนาะตลาด
อยากได้แถมบ่อยากได้แถมก็บ่ได้ละเนาะเขาเจ้าก็ของขายแพง
บ่ได้ ไม่ของเขาก็บ่ได้ว่าอยากได้ดอกเขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าอัน บางเจ้าบางคันหั้นนะพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างเนาะมันก็มี ถึงทำได้แหละใครจะ เข้าใจดอกพ่อค้าแม่ค้า แต่ว่าพ่อค้าบางคนก็ใจดีแถม อันนี้เพิ่นก็ มาขายก็ดีเลยนะ นี่ข้าวปาดอันนี้พี่น้องเอ้ย จับเลยเด้ อันนี้นะให้ชุบเพิ่นเลือกเอาไผสิเอาตัวใดหั้นนะไผสิเอาอันใด
ยากกันอีกค่ะเบิ่ง
หืม
ยากกันอีก
ให้กันอีกบ่ ให้ปั้นคนละครึ่งอะได้เฮ้ยก็ได้นั่นน่ะ อย่างละครึ่ง
งานหมักเนี่ย
โอ้โห ซื้อให้แม่ย่าอันนึงข้าวปาดแม่ย่ามากินข้าวปาด อิหยังลูก ทางนี้ แซ่บ อ่ะ ห้ามมันเด่นแต่อันเดียวนั่นแหละลูกอันนี้ของเอื้อย เก็บซะเนาะอ่ะอยากกันจับก่อนบ่ซะ ตลาดคันนี้น่ะเป็นญาติพี่น้องของพ่อน้องหลีดพี่น้องเอ้ย ที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือพี่สาวคนกลางของน้องหลีด น้องหลีดไปฮอดบ้านดงผู้บ่ เสียเตี้ยเว้านะ
โอ้ยมันก็ไปรออีกเจ้าคน
โอ้ บ่มาเลย ไปล่องไปเลาะเลย บอกว่า มาอั่นซอยเลี้ยงงัวนำแม่ย่านี่เด้อ ซอยเบิ่งน้องนี่เด้อ ทำนาแล้ว มันสิมุนของเอื้อยนะเอามา มาห้ามเล่นแต่ของแม่แล้วอันนี้ของเอื้อยมันสิมุนลูก เล่นแต่ของแม่แล้วของแม่น่ะยองโลด เบิ่งมาชิมดูแซ่บบ่ เบิ่ง เบิ่งเบิ่งสิชิมนี่ ขอกินหน่อย ข้าวปาดเจ้าแซ่บเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าประจำมัน เพิ่นบ่มา ลูกก็หลับแหละ บรรยากาศก็แดดแดดคือที่เห็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็เข้าในเมืองแล้วต้มไก่ไว้ ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อใหญ่เลย ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่ เบิ่งท่าเพิ่นนอนจ้ะ หลับแล้ว กินนมเบิดขวดแล้วก็หลับต่อ จ้ะพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เขามารับชมคลิปให้ ผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี